ชิกเอเปกเดินทางมาถึงไทยแล้วนะครับ หลายคนนายกรัฐมนตรีไปรอต้อนรับด้วยตนเอง อย่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนก็เพิ่งจะมาถึงเมื่อช่วงเย็นนี้ แต่วันนี้มาเริ่มกันที่ข่าวดีกันก่อนนะครับ
เรื่องการประชุมเอเปกส่งผลดีส่งโอกาสสำหรับไทยอย่างแน่นอน แต่ว่าข่าวดีที่คนไทยจะได้แน่ๆ โดยเฉพาะคอบอลการันตีแน่นอน 100% แล้วนะคะ ว่าจะได้ชมถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก ครบทุกแมตช์ทางฟรีทีวี แม้ว่าการเจรจาซื้อลิขสิทธิ์จะยืดเยื้อคุยกันมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว แต่ว่าสุดท้ายสามารถปิดดีลได้ด้วยราคา 1,200 ล้านบาทค่ะ บริษัท Infront Sport and Media ตกลงขายลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลก 2022 ให้ไทยในราคา 33 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 1,200 ล้านบาทนะคะ เป็นการขายแบบ full package ค่ะ ดูการถ่ายทอดสดครบทั้ง 64 แมตช์ในทุกช่องทาง นอกจากการประสานงานของหลายฝ่ายแล้ว ครั้งนี้ยังได้รับความช่วยเหลือจากคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูล คณะกรรมการโอลิมปิกสากลนะ คะที่ช่วยพูดคุย
Granted the honor of becoming a member of the International Olympic Committee.
กับ ทางประธานฟีฟ่า ก็คือทางจอนนี่ อินฟานติโนค่ะ ก่อนหน้านี้อินฟรอนต์เสนอขายลิขสิทธิ์ให้ไทยในราคา 38 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 1,444 ล้านบาท ในเงื่อนไขไม่รวมภาษีอีกประมาณ 15% ซึ่งทำให้การกีฬาแห่งประเทศไทยต้องยื่นขอการสนับสนุนจากกสทช.ในตอนแรกด้วยงบประมาณสูงถึง 1,600 ล้านบาทนะคะ และการที่กสทช.อนุมัติงบประมาณให้ 600 ล้านบาท ก็ทำให้ทางกกท.ต้องไปหาเงินจากเอกชนมาเพิ่ม ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากเอกชน 3 รายค่ะ แต่ก็ยังไม่พอตามที่อินฟรอนต์เสนอราคามา ไทยก็เลยพยายามต่อรองจะขอลดแพ็กเกจเพื่อให้ได้ราคาที่เหมาะสมกับงบประมาณ ต้องพอๆกับเงินที่เรามีค่ะแล้วก็จะต้องเป็นราคาที่ไม่สูงจนเกินไป คุยกันหลายรอบค่ะ จนท้ายที่สุดมาจบที่ราคานี้ประมาณ 1,200 ล้านบาท และจะได้ดูกันครบทุกนัดค่ะ
ทีนี้มาดูที่การเซ็นสัญญาครับ ต้องทำให้เสร็จภายในวันพรุ่งนี้ ขีดเส้นใต้นะครับ พรุ่งนี้ แล้วก็ต้องจ่ายเงินทั้งหมดให้ครบในวันที่ 19 พฤศจิกายน ซึ่งเรื่องนี้ไม่น่าจะมีปัญหาครับ เพราะว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยกำลังเร่งมือ เพื่อให้ทันก่อนเกมนัดแรกจะเริ่มขึ้น แม้ว่าจะปิดดีลในราคา 1,200 ล้านบาท แต่ขณะนี้การสนับสนุนจากเอกชนยังไม่เพียงพอนะครับพรุ่งนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ เพื่อพิจารณางบประมาณในส่วนที่สามารถนำไปสมทบการซื้อลิขสิทธิ์ ซึ่งจะไม่ใช่การยืมครับ แต่จะเป็นการสนับสนุนแบบมีเงื่อนไข คือต้องคืนเงินให้กับกองทุนเต็มจำนวนนะครับ ด้วยการหารายได้จากเอกชนมาคืนกองทุนทีหลัง
ในการถ่ายทอดสดการแข่งขันยังอยู่ระหว่างการจัดสรรของการกีฬาแห่งประเทศไทยที่จะเป็นศูนย์กลางถ่ายทอดสดนะคะ ก็ต้องรอดูค่ะว่าทีวีดิจิตอลช่องใดจะเข้ามาร่วมสำหรับการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกในครั้งนี้ค่ะ